มาร่วมเก็บเกี่ยวตามบุญเพื่อเอาไปเป็นกองทุนสำหรับชีวิต
ขอเชิญร่วมพิธีวางศิลาฤกษ์อุโบสถศาลาอเนกประสงค์ณวัดเนวาดาธรรมารามเมืองเฮนเดอร์สันรัฐเนวาดาประเทศสหรัฐอเมริกา ในวันอาทิตย์ที่ สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที โดยมีพระเดชพระคุณพระธรรมวิสุทธาจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะภาคสิบธรรมยุต ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหารเป็นประธานในพิธี วาระอันเป็นมหามงคลเช่นนี้จึงขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ปวงชนทุกหมู่เหล่าร่วมงานมหากุศลในครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกัน รายละเอียดเพิ่มเติมโทร เจ็ดศูนย์สอง ห้าห้าแปด หกหนึ่งห้าหก เจ็ดศูนย์สอง เจ็ดหกแปด แปดสามศูนย์สอง
การสั่งสมบุญนำมาซึ่งความสุขสาธุ